จะสวน สวนสุขตากะยาย น้ำโซลาร์เซลล์มันบ่ทันแดดนะตอนนี้นะ มันเป็นป่าอัน ต้นยางพาราเนาะพอแดดอีกสักหน่อยก็คงจะแบบว่า <clears throat> มีแดดเยอะแล้วน้ำก็จะไหลเยอะกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ ตรงนี้ก็มันก็ปลูกหญ้าให้ควาย ไม่เหลือแล้วตอนนี้มันหนาแล้งแล้วเนาะตอนนี้ก็พอ บ่อึดหม่องเลี้ยงแล้วจ้ะ อันนี้เพิ่นเอาไปเลี้ยงยามฝน ยาม ที่ข้าวตุงเต็มทุ่งนาเนาะ ออกกำลังกายดีมากๆ พามาชมสวนเด้อค่ะวันนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นผักหวาน อันนี้คือต้นยางนา ผักหวาน เมื่อก่อนมันจะเยอะกว่านี้ก็จะอ๋อแตกยอดอยู่จ้ะ นิดนิดหน่อยหน่อย ผักหวาน นี่ยอดนี้งามมาก ยอดนี้งามมาก เขาออกไม่เยอะยังออกบ่เยอะพี่น้อง ข้างบนนิดหน่อย ต้นไม้สูงไปแล้ว นี่คือไผ่ยักษ์ ไผ่ยักษ์ ออกมาชมสวนจ้ะแล่นออกมาแม่ปูวิ่งออกมา จากบ้านเราประมาณ สิบห้าสิบหกนาทีจ้ะถ้าวิ่งออกมาเนาะ ประมาณกี่กิโลเนาะสองสามกิโล มาทักทายได้จะได้ ทักทายทักทาย เก็บเกี่ยวบรรยากาศเนาะบ้านๆของเรา เดี๋ยวแม่ปูก็จะได้กลับแล้ว ไม่เดียวล่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะลงไปภูเก็ต แล้วกลับไปอยู่กรุงเทพจ้ะแล้วก็กลับเดนมาร์กอีกแล้วกลับเมืองหนาวของเราอีกแล้วไปด้วยพี่น้องนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ก่อนกลับเนี่ยแม่ปูต้องเอาหน่อไม้ไปแกง กิมซุง พอได้แกงอยู่ อันนั้นแหนงหนึ่งเอาสองแหนงก็พอแกงแล้วพี่น้อง นั่นตรงนั้น แล้วก็ตรงโน้นด้วย